สวัสดีครับ เขียวใบท่อมนะครับ วันนี้มา แนะนำตัวหน้าไม้นะครับ NFZ ห้าสิบ เป็น Folding Crossbow นะครับ ก็เป็นหน้าไม้พับได้นะ เริ่มเลยนะครับ ตัวนี้เป็นกระเป๋าของแถมนะครับ ไม่ต้องสนใจนะ ก็จะมีลูกแถมไปด้วยนะครับ ลูก นะเดี๋ยวดูลูกนะ ลูกแถมไปหกลูกนะครับ แล้วก็มีเป้ามาให้นะ ก็ อันนี้เอาไว้เป็นลูกมาตรฐานนะครับสำหรับท่านที่จะยิงปลายิงอะไรก็ มีอุปกรณ์เพิ่มเติมนะครับ สามารถซื้อเพิ่มได้ นะ แล้วก็เป็นตัวหน้าไม้นะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ แล้วก็ มีกล้องเล็งให้ด้วยนะครับ ก็คือเอาไปครบชุดพร้อมใช้เลยนะครับ แต่สำหรับท่านที่จะยิงปลานะ อันนี้นะครับสามารถเปลี่ยนกล้องได้นะครับ ทางร้านมี option ให้นะครับว่า เปลี่ยนได้ฟรีนะครับ สามารถเลือกได้ว่าจะเอากล้อง หรือว่าจะเอา red dot นะครับ อ๋อตัวนี้มีศูนย์เปิดให้ด้วยนะ นี่ ศูนย์หลังนะครับ เป็นศูนย์เปิดนะครับจะมาดูกัน คู่แข่งเขาเอาราคานะเดี๋ยวถามราคา แปดพันห้าร้อย ตัวนี้ แปดพันห้าร้อย คู่แข่งเขาที่ใกล้เคียงกันนะอ้างนี้ได้เลยนะครับ ปึ๊บ ด้านนั้น เนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ ขึ้นสายก็พร้อมยิงได้เลย นะพานท้ายนี่ ปรับได้นะครับ เหมือนอาก้า ด้านนี้เขาจะมี safe อยู่ นะครับ เวลาขึ้นสายก็จะเข้า safe auto ท่านก็กด safe ก่อนแล้วก็ยิงนะครับ ก็ตรงนี้ก็เป็นที่จับนะครับ แล้วก็ไว้จับรอกได้ด้วยนะครับ ตรงนี้มีขาจับรอกนะ ก็พานท้ายยืดหดได้ นะครับ เก็บไปก่อน ตัวนี้เนี่ยนะเขาจะมาพร้อม ศูนย์เปิดนะครับ ก็คือสำหรับท่านที่ จะใช้ศูนย์เปิดนะ ก็มีศูนย์หลังแบบศูนย์เปิดมาให้ ท่านก็เอาไปใส่ได้เลยนะครับ นะเข้าละ แค่นี้เอง นะครับ มองไม่เห็นใช่เลยหรอก ก็ ศูนย์หลังนะครับ ปรับสูงต่ำได้นะครับ ศูนย์หน้าปรับซ้ายขวา อันนี้ก็คือสำหรับการยิงแบบใช้ศูนย์นะครับ ถอดออกก็หมุนนะครับ เลื่อนออก ดันออกอย่างนี้นะครับ ก็มีร่องอย่างนี้ท่านเห็นไหมฮะ เวลาใส่ก็ เล็งให้ตรงนะครับ รูดเข้าตามร่องนี่แหละ นะครับ กดเข้ามานะครับ แล้วก็ขันล็อกตรงนี้ ตรงนี้ปรับสูงต่ำ ด้านหน้าปรับซ้ายขวา โทษทีตะกี้ไม่ได้ใส่แว่นไอ้ มองไม่มองไม่เห็นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ เวลาท่านจะพับเก็บนะ ตรงนี้มันมีล็อกอยู่นะครับ เห็นไหมเนี่ยดึงนี้นะครับ เพื่อการปลดล็อกนะครับ เนี่ย ได้แล้ว นะครับ แค่นี้เอง ท่านก็เก็บใส่กระเป๋านะครับ ปีนขึ้นต้นไม้ต้นไม้ท่านก็แล้วแต่นะครับ ตัวนี้เขาจะมาพร้อมกล้อง นะครับ ขนาดสี่คูณสามสอง กล้องตัวนี้ ก็ถ้าสำหรับ เอ่อเน้นการป้องกันตัวเน้นอะไรเนี่ย ผมก็แนะนำเป็นกล้องตัวนี้นะครับ เพราะว่ามันมีอัตราขยายอยู่ที่สี่เท่า นะก็จะทำให้ท่านได้ยิงไกลได้ดีนะครับ การยิงไกลเนี่ยจะง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่า กล้องขยายนะครับ แต่ว่า ตัวนี้นะครับ ไปกด subscribe แล้วก็ติดตามได้เลยนะครับ เพราะว่าผมเคยลงวิธีไปแล้วนะครับ ติดตั้งกล้องอะไรยังไงทำไมนะ แต่เดี๋ยวผมจะให้ดู การติดตั้งอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นอีก option หนึ่ง นะสำหรับร้านเรานะครับ ก็คือลูกค้าเนี่ย อยากจะเอาไปยิงปลานะครับ ยิงปลาเนี่ยผมไม่แนะนำนะครับ กล้องแบบนี้นะครับ เพราะมันซูมนะครับ พอมันซูมเนี่ยท่านมองไม่เห็นปลาหรอกครับ ปลาว่ายไปว่ายมาท่านจะไม่เห็นนะครับ ผมจะแนะนำเป็นตัวนี้นะครับ ก็คือเป็น red dot นะ อยู่ในกล่องอย่างดีเลยนะครับ เนี่ยเป็น red dot อย่างนี้ มี ยางนะครับซิลิโคนครอบนะครับ ดึงซิลิโคนออกก่อนเนี่ยเป็น red dot อย่างนี้นะครับ มันเวลามองเนี่ยเราจะเห็นพื้นที่ด้านข้างด้วยนะครับ ตรงนี้ใส่แบตเตอรี่นะ เปิดฝาใส่แบตเตอรี่ วิธีใส่นะครับ ต้องใช้ตัวนี้นะครับ เป็นอะแดปเตอร์ รอง นะผมใส่ให้ท่านดู เหมือนเดิมนะครับ ขันออก วางเลือกจุดที่มันสวยๆแล้วกัน แล้วก็ขันยึดนะครับ นี่ <coughs> เอาอะแดปเตอร์อย่างนี้นะครับ เพื่อที่จะให้เป็นราง ไซส์ นะ ยี่สิบมิลนะครับ แล้วก็ใส่ red dot ด้านบนนะเดี๋ยวของ้างก่อนนะครับ ง้างง่ายไม่ยากหรอก นั่งทำยังได้เลย ตัวนี้นะท่านสามารถเลือก option ได้นะครับในราคาเดิมนะ ก็คือจะเอาเป็นกล้อง ก็ได้นะครับหรือว่าจะเอาเป็น ตัว red dot นี้ก็ได้นะครับ หรือจะซื้อเพิ่มก็ได้นะครับ ซื้อเพิ่มก็พันหนึ่ง ทั้งทั้งชุดนะพันหนึ่งเนี่ยคือทั้ง dot ทั้งขา dot ที่เป็นโลหะทั้งชิ้นเลยนะครับขาก็เหมือนกันนะครับไม่ใช่พลาสติกนะ นี่อย่างนี้นะมันจะทำให้ท่านยิงง่ายนะครับ ปรับสูงต่ำบนล่างได้นะครับ เนี่ย เวลาท่านติดรอกติดอะไรแล้วนะครับใช้เนี่ยมันจะทำให้เรายิงง่ายขึ้น นะก็ติดแบบนี้นะครับการติดอะแดปเตอร์ติดแบบนี้ นะแล้วก็ติดตัวนี้ปรับได้นะครับเป็น สี่แบบนะครับ dot ปรับได้สี่แบบนะครับสีปรับได้เป็นสีแดงกับสีเขียวนะครับ ก็ ทุกอย่างก็ ลงตัวนะครับตัวนี้ถามผมก็ลงตัวนะครับเป็นตัวที่น่าใช้นะครับความเร็วอยู่ น่าจะเกือบสามร้อยนะครับไม่แน่ใจ จำไม่ได้แล้วสเปคเดี๋ยวอะไรเดี๋ยวผมลงให้ทีหลังแล้วกันนะครับ ข้อดีของเขาก็คือนี่แหละนะครับ พับเก็บนะครับจากขนาดเท่านี้นะท่านดูนะ ปึ๊บ นะครับ พับนี่นะครับ พับนี่นะครับ เหลือเท่านี้เอง เนี่ยเอาไปไหนก็ได้นะครับ ก็ ยังไงก็ลองติดต่อมานะครับ ลองดูแล้วกันนะครับรายละเอียดผมก็ลงให้หมดแล้วศูนย์ แปด หก ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า หก หก เก้า นะครับทั้งไลน์ทั้งเบอร์โทร นะก็ดูคลิป รายละเอียดให้เรียบร้อยนะครับลองดูนะครับว่าสงสัยอะไรตรงไหนที่ผม พูดไปไม่ครบก็ลองสอบถามมาได้ นะ NFZ ห้าสิบ นะครับตัวนี้ ลิ้มทุกอย่างนะครับอะไรนะครับลิ้มสายนะครับถ้าซื้อจากทางเราไปนะครับมีการชำรุดมีอะไรนะครับติดต่อกลับมาได้ตลอดนะครับ เรามีบริการให้นะไม่ต้องกังวลนะครับ เล่นกันแล้วก็เล่นกันให้ยาวๆไปเลย ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ